สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟาร์มดีมีสุขอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ก็เป็นตอนที่ เจ็ด แล้ว จะมาสอนการวาดแปลงจากพิกัด UTM ค่ะ ไปรับชมกันได้เลย ก็เหมือนกับการสร้างแปลงปกติทั่วไปนะคะ กดสร้างแปลงแล้วจากนั้นก็กดเลือกแปลงได้เลยค่ะ และกดเพิ่มแปลงใหม่ ในขั้นตอนนี้เราจะไปที่ปุ่มขวาล่าง และกดไปที่ปุ่มจากพิกัด UTM ค่ะ กรอกพิกัด X และพิกัด Y ตามลำดับ จากนั้นเมื่อกรอกเสร็จสิ้นแล้วให้เลือกโซน และกดปุ่มตกลงค่ะ ให้เราลากปุ่มสีแดงไปยังพิกัดแปลง จากนั้นปักหมุดแปลงให้ครอบคลุมพื้นที่แปลง แล้วกดยืนยันค่ะ ตั้งชื่อแปลงให้เรียบร้อย กำหนดพื้นที่ไร่ กดบันทึก จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างแปลงจากพิกัด UTM ค่ะ หวังว่าแอปฟาร์มดีมีสุขจะเป็นผู้ช่วยคู่ใจของเกษตรกรไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ